เข้ามาเข้าเข้าแล้ว
อาริกาโตございますเสียใจ
น้องเข้าอันอันต่อไปเหรอ
ไม่รู้อะ ขอไปดูก่อน
ได้ค่ะ
เดี๋ยวอากาศดีก็เลยออกมาเดินเล่นนะคะ
จบมันตั้งไม่อยู่ เอ้ยได้แล้ว
แล้วบอกว่าเอาน้ำเยอะ
กินเยอะ
ๆกินเยอะๆพุงจะได้ ปุ๊กปุ๊ก มันคงไม่แฟร์ถ้าเรื่องของเขา จะทำให้เราไม่ได้ไปต่อ โปรดจงเชื่อฉันได้ไหม อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจมองประตูหัวใจ ไม่ต้องกลัวหรอกนะเธอ รักฉันอุ๊ยทำไมวันนี้แบบชิลมากเลยอะอากาศมันดีอะ It's very nice weather today. Thanks for all the sticker นะคะ นี่ เกี๊ยวซ่าฟอสวิทลูกตาลเหีย Then she walk ตูม อยากให้เธอลองรัก ครั้งแรกที่ พบรักและลืมทุกๆมองฉันที่หัวใจ ไม่ต้องกลัวหรอกนะ เธอ รักฉันมันเธอไม่เคยเจ็บสักครั้งและรู้ไว้ว่าคนที่ยืนข้างเธอกำลังเพื่อจะรักเธอไม่มีวันทำเธอ เสียใจ <laughs> Like เอ็ม วี หาทำ ยัง น้องพิมพ์ inner วันนี้อันนี้แบบ no music video ก็ดีนะก็ดีนะ
กันแดดต้องเป็นมากกว่าแค่กันแดด
ไหนดูซิ
ใหม่นีเวียเซรั่มกันแดดผิวแพ้ง่าย
ตอนเช้าพี่ช่างแต่งหน้าเปิดเพลงเศร้ามาก เปิดเพลงเนี่ย ลมเอ่ยลมช่างผ่านพบอะไรอย่างเงี้ยนี่แบบ <laughs> Why I'm so funny? Really? Do you like funny girl? จริงมันเป็นบรรยากาศของคนขี้เหงาอ่ะ อ่ะ แล้วตอนจบเกี๊ยวซ่ากับมะนาวอยู่ตรงไหนนะคะ The end of เกี๊ยวซ่า and มะนาวหรอ ก็นั่นแหละ I ran from here Today we cry and then happy ending in Love Senior also over here.
เข้าใจเสมอแต่จะให้ฉันให้ฉันทำอย่างไร ฉันรักเธอแล้วทั้งใจ จะไม่ให้รักไม่รัก
จำได้จำได้
ฉันฝืนตัวเองไม่เป็น ไม่อยากจะกวนใจ อยากถามเธอสักคำหน่อย หากว่าเธอรักใครสักคนจะฝืนใจได้หรือเปล่า
อืม